บ่จังซี่บ่ บรรยากาศที่ประเทศเกาหลีเด้อพี่น้องอยู่กับอยู่เกาหลีก็มีกินได้อพี่น้อง พันจังซี่บ่ คำใหญ่โพดว่า สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วมื้อนี้ ก็บักจ่อย ลากใส้เด้อพี่น้อง มื้อนี้บักจ่อย ลากใส้ ได้ไปเขียงงัว เขียงงัวอยู่เกาหลีครับ นี่ครับ ตับครับตับ ตับใหญ่เลยพี่น้อง ตับงัวเกาหลีงัวขุนน่ะ โอ้ กินได้บ่เนาะ ว่าสิ หา ลูกมือมากินน้ำอยู่เนี่ยจังไดสิกินหมดพี่น้อง มากินน้ำกันได้อพี่น้อง พูดน่ะ อันนี้ดีเลยพี่น้องดี ปกดีใหญ่ๆเลยพี่น้อง สองปกใหญ่ๆเลย คักคักพี่น้อง เด็ดเจียวมา เจียวใส่ดีเด้อสดๆเลยพี่น้องเนี่ย เบิ่งเด้อ บ่ได้ต้มบ่ได้หยังดีเลย ใส่สดๆแบบขมเลย ใส่หลายขมหลาย โอ้ ขม ของแท้เลยพี่น้องขมอำลำเลย อาหารเสริมครับ ใส่กวาก มาเด้อ กินน้ำกันพี่น้อง บรรยากาศในสวนครับ อืม ครับ อยู่ข้างหลังครับเป็นป่าผัก ข้างๆครับ มาละ มาละเด้อพี่น้อง บ่ได้ฉีดยาบ่ได้หยังปลูกเอง มาเลย กินนั่นนี่ก่อนครับ แซ่บอยู่เด้อ นำกับขิง ผักนี่ เห็นแต่เขาเจ้ากินคำยังไงพี่น้อง กินได้ยังไงน่ะ นี่จ้ะ พันสามสิบกีบไปเลย อืมสามสิบกีบ สีเขาเลย ไม่ได้กินได้ โอ้ยเอาไว้ก่อน ลื่นปวดเพราะว่า ดับแรก กินน้อยๆก่อน แต่ว่าแนวแก่กินบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ ขาบ่ดีตอนนี้กินยาอยู่ นี่ว่าก็ มานี่ก่อนเลยมับ โอ้ขม ไม่สิขมครับ อืม แซ่บเลยพี่น้อง ผักเกษตรเด้อพี่น้องปลูกไว้อะ ไงแล้วได้กินแล้ว ยอดผักเกษตร อ่อนๆ ตื่นเต้นนี่กันพี่น้อง แต่ว่าแซ่บคือว่า ดีสด ใบมะกรูด หอมหอมแบบ เมืองบรรยากาศพี่น้อง แตง ข้าวตองกันไหมเนี่ย กินกับผักข้าวตอง บ่ได้ล้างวะ ห่อปลาข้าวตอง บ้านนี้บ่มีเพียพี่น้องเพียกินบ่ได้ดอกงัวขุน อยากได้เพีย กึมๆครับมันบรรยากาศทุกคนสิตก มาเด้อพี่น้องปองไป แซ่บเส บรรยากาศ ก็คำใหญ่เลยล่ะ แต่เขาเจ้าก็คำใหญ่คือกันคำใหญ่โพด อืม งัว อืม <coughs> กลืนบ่ลงพี่น้องติดคอ คำใหญ่โพด ว้าย ติดแขวจองสิว่า คือลงไปยังดึงขากันอยู่พี่น้องเอ้ย ว้าย แซ่บเด้ครับ เด็กกว่าก็ ให้เจ้าเฮ็ดมาให้แซ่บอยู่ครับ ให้เจ้าเฮ็ดเอง มันหยุดบอกไว้ใจบ่ได้หรอก อากาศฝนตกไม่ได้ออกจากบ้าน ปกติเนี่ยไปแล้วครับ หากินอยู่ตรงน้ำ เอ้ยปีกนี่บ่เผ็ดไหม เนื้อก็งามอยู่เด้อพี่น้อง แต่ว่าเป็นเนื้อ บ่อันนั้นปานใด อยู่ต่างประเทศทำใจครับ เนื้อมันแพง อาหารแพงนะครับ นี่เลยก็ฝากนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องช่อง YouTube ก็มีพี่น้อง เฮ็ดไว้อยู่ เพิ่งเปิดใหม่เพิ่งหัดเฮ็ด ขออภัยหลายๆเด้อครับ อาจจะกินแบบบ่สุภาพ คือหันมา สนใจการกินเราพี่น้อง ปกติบ่ค่อยได้กิน อยู่แต่งาน เกลียดแต่นำงาน เกลียดแต่นำคน หันมาสนใจเจ้าของเด้อพี่น้อง คิดเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง เกลียดน้ำปีน้ำหน่อยว่า ฝากกดติดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อให้กำลังใจ เหล้าเบียร์บ่กินอะไรครับเลิก เหล้าเบียร์ ยาบ่สูบครับเลิกหมด กิน กินอย่างเดียวพี่น้อง เดี๋ยวมื้อหน้าสิหาคนมากินนำ หาคนที่กินเก่งๆเจ้าของกินบ่เก่งเบิ่งเฮ็ดใหม่เบิ่งหัดกินครับ ขอขอบคุณขอบคุณคุณทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้อง นี่เขามาเบิ่ง เขามาชม กันนี่ก็เนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็ อาหารการกินมื้อนี้ก็มีอันนี้ก็ เขาบ่ได้หนึ่งครับ แต่ว่าซื้อมากินเล่นซื่อๆ ให้พี่น้องได้เบิ่ง กำลังใจยังดี ว่าเป็นอย่างไรครับ ขอบคุณครับ